นี่คือหัวของแก่นตะวันนะครับ ซึ่งใครๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักวันนี้ทันเกษตรมีรายละเอียดครับ
เห็นไหมฮะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราดูแลดีๆนะครับหัวมันจะสวย
แก่นตะวันหรือทานตะวันหัว มีชื่อเรียกภาษาไทยว่าแห้วบัวตองมีถิ่นกำเนิดเดิมอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือและต่อมาภายหลังจึงแพร่หลายไปยังสหรัฐอเมริกาและทางยุโรปประเทศไทยมีการนำเข้ามาปลูกเมื่อปีพ.ศ.
หัวแบบนี้ถือว่าโอเคนะ เพราะว่า หัวจะไม่ใช่เป็นแง่ง นะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต่อมาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนำสายพันธุ์ของพืชชนิดนี้เข้ามาทดลองปลูกจำนวน ยี่สิบสี่ สายพันธุ์และทำการวิจัยพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆ
นะครับ จริงๆต้นที่ไม่ดีคือต้นที่
แก่นตะวันสมุนไพร
เอ
กำลัง่เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายและเป็นที่ต้องการของตลาดโลกเนื่องจากเป็นพืชที่มีประโยชน์สารพัด
อ นี่ตรงนี้นะครับ ต้นจะเป็นปลายบริเวณแบบ กลางต้นขึ้นมา
เพราะในหัวของแก่นตะวันนั้นจะมีสารสำคัญชนิดหนึ่งนั่นก็คืออินูลินซึ่งเป็นน้ำตาลเชิงซ้อนมีโมเลกุลของน้ำตาลต่อกันเป็นห่วงโซ่มากกว่า
แต่ถ้าสมมติว่าเป็น
สิบ โมเลกุลด้วยลักษณะที่โดดเด่นของสารชนิดนี้
เราก็จะมีแบบพวกนี้พวกนี้
มันจึงกลายเป็นอาหารที่มีเส้นใยและมีสารเส้นใยอาหารประเภทเดียวที่ไม่ให้แคลอรี่เมื่อรับประทานเข้าไปสารเส้นใยดังกล่าวจึงช่วยทำให้อยู่ท้องได้นานกินอาหารได้น้อยลงกินแล้วไม่อ้วนจึงช่วยลดน้ำหนักไปได้ในตัวและยังช่วยดูดซึมน้ำมันและน้ำตาลที่เราอาจรับประทานเกินออกไปจึงสามารถช่วยป้องกันโรคไขมันในเส้นเลือดสูงได้อีกด้วยผู้ที่มีระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอรีนสูงหากรับประทานอินูลินเข้าไปเป็นประจำจะช่วยทำให้ไขมันในเส้นเลือดลดน้อยลง
มีหลายหลายหลายแบบ
ทางด้านนาย Sithideth Namthip เกษตรกรจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าแก่นตะวันเป็นพืชที่ปลูกไม่ยากดูแลง่ายไม่มีโรคและศัตรูพืชที่ร้ายแรงมารบกวนใช้ระยะเวลาในการปลูก
ถ้าเป็น แบบเนี้ย
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้เกษตรกรสามารถปลูกโดยใช้
เขาชอบทำขนม
เอาไปแปร
เงินลงทุนไม่มากแต่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุนในส่วนของตลาดที่รองรับในประเทศนั้นค่อนข้างหายากเพราะไม่มีตลาดกลางที่สามารถนำผลผลิตที่ได้ส่งขายเหมือนกับพืชชนิดอื่นๆเกษตรกรจึงต้องทำตลาดเองแก่นตะวันเป็นพืชที่มีประโยชน์มากมายมีคนรู้จักค่อนข้างน้อย
หัวจะไม่ใช่เป็นแง่ง
ส่วนมากผู้ที่รู้จักและรับประทานแก่นตะวันนั้นคือกลุ่มที่รักสุขภาพจึงทำให้ตลาดยังไม่กว้างมากนัก
นะครับ แก่นตะวันเนี่ยมันจะไม่มีตลาดกลางนะครับ ไม่เหมือนกับพวก พืชผักอื่นนะครับ มันจะมีอย่างตลาดไทยอย่างตลาดสุรนครใช่ไหมครับ แต่ว่าของแก่นตะวันเนี่ยมันไม่มีตลาดพวกนั้น นะครับ ตลาดของแก่นตะวันตอนนี้ก็คือ ยังไม่ใช่ตลาด แมส ยังไม่ใช่ตลาดที่แบบกว้างขวางทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดของแก่นตะวันก็คือมันจะเป็นตลาด หนึ่งก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ สองก็คือคนที่รักษาสุขภาพ
แก่นตะวันจัดเป็นพืชล้มลุกมีหัวสะสมอาหาร
ก็คือถ้าสมมติว่า
ลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำผิวไม่เรียบคล้ายหัวขิงอวบและหัวข่าเปลือกจะมีสีน้ำตาลอ่อนเนื้อในมีสีขาว
เราดูแลมันดี แบบนี้ถือว่าโอเคนะ
เนื้อกรอบคล้ายแห้วดิบ
เพราะว่า
ในส่วนของการขยายพันธุ์นั้นทีมข่าวทางเกษตรจะนำเสนอต่อไป
หัวจะไม่ค่อยแห้ง นะครับ
แก่นตะวันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับ ใช้เงินลงทุนไม่มากแต่ได้ผลกำไรที่คุ้มค่านะครับ วิวัฒน์ศรีกระสังรายงานจากไร่น้ำทิพย์อำเภอปากช่องครับ